สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูมีนจะพาเด็กๆไปเฉลย งานที่เราลอกหน้าแรกกันนะคะ ก็คือจงรวมคำค่ะ พร้อมแล้วเราไปเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เปิดมาหน้านี้เลยนะลูก หน้าแรกที่หนูลอกไปนะคะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์ก่อนนะลูก จงอจง รอวมรวม คออำคำ จงรวมคำ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1ดอเด็กบวกด้วยสระอุนะคะ ดอเด็กบวกด้วยสระอุ เวลาหนูรวมคำนะคะ สระอุจะต้องมาอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นใช่ไหมคะเด็กๆจะต้องเขียนอยู่ข้างล่างนะคะ ข้อนี้รวมได้เป็นดออุดุ ดออุดุ เห็นไหมคะลูก สระอุจะต้องเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปข้อ2 ปอปาบวกสระอุ รวมได้เป็นปออุปุ ปออุปุ เห็นไหมคะ อย่าลืมนะคะ สระอุจะต้องเขียนไว้ใต้พยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปข้อ3 คอบวกสระอุ คอควายบวกสระอุ รวมกันเป็นคออุคุ คออุคุ ต่อไปข้อ4ลูก ลอลิง บวกสระอุ บวกงองูทีนี้หนูจะเห็นว่ามีตัวสะกดเพิ่มมาอีก1ตัวใช่ไหมคะ ตัวสะกดในที่นี้ก็คืององูนะคะ เวลาหนูรวมคำเหมือนเดิมเลย สระอุจะต้องอยู่ใต้พยัญชนะต้น ก็คือต้องอยู่ใต้ลอลิงนะลูก เวลาเขียนรวมคำได้เป็นลออุงอลุง ลออุงอลุง ต่อไปข้อ5นะคะ ยอยักษ์บวกสระอุ บวกงองู นะคะ เวลาหนูรวมคำเหมือนเดิมเลย สระอุจะต้องอยู่ใต้ยอยักษ์นะคะ ใต้พยัญชนะต้นนะคะลูก รวมกันได้เป็น ยออุงอยุง ยออุงอยุง ต่อไปข้อ6นะลูก คอควาย บวกสระอุ บวกยอยักษ์ แล้วก็บวกไม้โท ข้อนี้มีไม้โทเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆรวมคำเหมือนเดิมเลย สระอุจะต้องอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นก็คือคอควาย แล้วไม้โทก็จะต้องอยู่ข้างบนคอควายเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างบนคอควายนะลูก รวมคำได้เป็น คออุยอคุย ไม้โทคุย คออุ ยอคุย ไม้โทคุย เห็นไหมคะ สระอุจะต้องอยู่ใต้พยัญชนะต้น แล้วไม้โทที่เพิ่มเข้ามาก็จะต้องอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นก็คือคอควายนะลูก ต่อไปข้อ 7 ลูก หอหีบ บวกสระอุ บวกนอหนู บวกไม้โท ข้อนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ รวมคำได้เป็น หออุ นอหุน ไม้โทหุ้น หออุ นอหุน ไม้โทหุ้น เห็นไหมลูก สระอุจะต้องอยู่ข้างล่างหอหีบ แล้วก็ไม้โทต้องอยู่ข้างบนหอหีบนะคะ ต่อไปข้อ 8 ลูก ถอถุง บวกสระอูทีนี้เป็นสระอูเสียงลากยาวแล้วใช่ไหมคะ สระอูก็เหมือนสระอุแหละลูก ก็คือหนูจะต้องเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้น ข้อนี้รวมคำได้เป็น ถออูถู ถออูถู ต่อไปข้อ 9 นะลูก หอหีบบวกสระอู รวมกันได้เป็น หออูหู หออูหู ต่อไปข้อ 10 นะคะ ปอปา บวกสระอู บวกนอหนู นะคะทีนี้มีเพิ่มตัวสะกดเข้ามานะคะลูก เวลาหนูรวมคำเหมือนเดิมเลยสระอูก็จะต้องไปอยู่ข้างล่างปอปานะคะรวมคำได้เป็น ปออูนอปูน ปออูนอปูน ต่อไปข้อ 11 ลูก รอเรือ บวกสระอู บวกไม้โทนะคะ รวมกันได้เป็น รออูรูไม้โทรู้ รออูรูไม้โทรู้ไหมคะสระอูจะต้องอยู่ใต้รอเรือก็คือพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็ไม้โทก็จะต้องอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นนะลูก โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆถูกไหมเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยหน้าต่อไปกันเลยนะคะ